สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนักข่าวอินดี้นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับมาเปิดราคาชุดและก็เสื้อผ้าที่คุณลิซ่าใช้ใส่มาเมืองไทยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูรูปภาพไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะพูดไปเลยนะครับว่าเฮ้ยแต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพูดชิ้นแรกก่อนแล้วกันนะครับเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูนะครับ นี่ครับมาดูกันกับชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับชิ้นแรกนะฮะนั่นก็คือสร้อยคอนะครับเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคูณราคาให้ดูนะครับก็ราคาเป็นดอลลาร์นะครับอยู่ที่445 บาทนะครับคูณกับ32เนาะก็เป็นราคากลางๆนะครับ ก็ได้ราคาเป็นบาทก็ 14,240 บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ต่อไปครับมาดูกันกับชิ้นที่2ครับชิ้นที่2นั่นก็คือโรเล็กนะครับโรเล็ก เป็นแบบ Ready Date Just นะครับผมก็เป็น28 Gold and Steel เลยทีเดียวโหทอง28เหรอผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะคูณให้ดูนะครับราคาดอลลาร์นะครับอยู่ที่ 8,575 ใช่ไหมครับคูณกับ32ก็ได้ประมาณโอ้พระเจ้าคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย 274,400 ครับท่านผู้ชมนาฬิกาเรือนนี้ ต่อไปครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับอันนี้ลองไปส่องดูหน่อยว่าคืออะไร คลิปนี้ผมเหรอไม่ใช่นะ กำไรเหรอไม่รู้ว่าคือเข็มกลัดหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้คืออะไรเนาะ Formula Code Ring อ๋อเป็นแหวนครับท่านผู้ชม น่าจะอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ป่ะ เป็นแหวนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองคูณราคาให้ดูนะครับโดย 1,090 เหรียญนะครับคูณกับ32เนาะเป็นราคากลางๆเนาะ ได้ประมาณ 34,880 ครับท่านผู้ชม มาต่อกันกับอันสุดท้ายเลยครับอันสุดท้ายนี่ฮะเฮ้ยอันรองสุดท้ายนะครับ อันรองสุดท้ายก็เป็นแหวนเหมือนกันเนาะเขาน่าจะใส่แหวนหลายวงนะครับก็ เดี๋ยวจะคูณให้ดูนะครับอันนี้ 2,760 คูณกับ32 เท่ากับ 88,320 ครับท่านผู้ชมว้านะฮะต่อไปชิ้นสุดท้ายครับชิ้นสุดท้าย890ครับคูณกับ32เท่ากับ 28,480 ครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับโดยรวมแล้วนะครับชุดนี้ก็ เยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะบวกให้เลยแล้วกันสดๆตอนนี้นะครับ445บวกกับ8575บวกกับ1090บวกกับ2760บวกกับ890เท่ากับ ราคารวมทั้งหมดนี้นะครับเท่ากับ 13,760 ดอลลาร์นะครับท่านผู้ชมดอลลาร์นะครับยังไม่ได้เอาไปคูณ32นะเดี๋ยวผมจะคูณ32นะ คูณกับ32เท่ากับ 440,320 บาทครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมครับคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองตามบวกกันดูอีกทีนึงได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับกับผมนักข่าวอินดี้ก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆเนี่ยก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอีกนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดช่อง กดกระดิ่งให้กับช่องนักข่าวอินดี้คนนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ขอฝากโปรโมทด้วยนะครับขอฝากโปรโมทไลฟ์สดนะครับของช่องนักข่าวอินดี้นะครับซึ่งนักข่าวอินดี้ก็จะไลฟ์สดไว้ตลอดเลยนะฮะ ล่าสุดนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารแบบเรียลไทม์ตลอดเลย นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆที่กำลังคุยตอนนี้มันดึกแล้วเนาะนี่เนาะตอนนี้มันดึกแล้วเที่ยงคืนครึ่งละถ้าเพื่อนๆที่กำลังคุยกันอยู่ในไลฟ์สดนะครับอยากจะให้ขึ้นภาพอะไรอัปเดตอะไรแล้วก็พูดคุยกันมาได้นะครับ โอเคครับลิงก์ไลฟ์สดจะอยู่ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนะฮะเพื่อนๆลองเลื่อนดูในรายละเอียดของคลิปวิดีโอถ้ายังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปกระผมนักข่าวอินดี้ขอตัวลาอีกครั้งหนึ่งครับเจอกันใหม่นะอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะบ๊ายบายครับ